รีวิวชีวิตวันนี้ค่ะทุกคน แต่งหน้าไปหาหมอกันค่ะทุกคน ได้ยินเสียงแมวไหมมันกำลังร้องอยู่ โดนแมวข่วน โดนแมวข่วนแล้วหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นแมวจรที่แบบมาขออาศัยอยู่ที่บ้านมาหาทุกวันเลย จนสุดท้ายต้องได้ซื้ออาหารมาเปย์มันนะคะ ล่าสุดทำทำบ้านแมวให้ด้วยนะทำกับกระดาษลังแล้วก็ปูผ้าให้มัน แต่โดนมันข่วนนะคะ หมอนัด อันนี้เข็มที่สี่ก็ทำงานอยู่บ้านหลายวันนะทุกคนก็ อ่ะไหนๆออกจากบ้านแล้วก็เลยไปดูหนังซะหน่อย เดี๋ยวนี้จะไปดูบาร์บี้นะคะทุกคนนี่ สั่งอันนี้มาใช้เพื่อให้เข้าธีม <laughs> เปล่า เห็นมันเป็นที่ที่ปัดแก้มอะทุกคนเคยเห็นไหม มันเขียนว่าบาร์บี้แหละ บาร์บี้บาร์บี้นะคะ เป็นที่ปัดแก้มสีดำ เนี่ย มันจะเป็นสีชมพูแล้วเขาก็ให้ที่ไอไอเนี้ยเขาแถมนะเขาก็แบบ tap tap แล้วทุกคนเชื่อไหมว่า มันได้ feel เหมือนแบบมันหอมมันเยลลี่ด้วยนะ พอทาแล้วพอมันซึมเข้าผิวใช่ไหมมันได้ feel เหมือนเป็นคนแก้มชมพูโดยที่ไม่ได้ปัดอะ บาร์บี้บาใจ ใช้ของตัวนี้นะ มันจะเป็นแบบ tint ก็ไม่ tint gloss ก็ไม่ gloss อะทุกคน เออ คิ้วก็อย่าให้ขาดนะคะ แต่คนมันจะเป็นที่เขียนคิ้วที่แบบ มีเจลให้ด้วยทุกคนเคยเห็นไหม เป็นที่เขียนคิ้วมีเจลแล้วแบบ ทำให้คิ้วดุ้งๆตั้งๆอ่ะ ช่วงนี้เขาฮิตเทรนคิ้วดุ้งกันใช่ไหม แล้วก็อันนี้มันจะมีแปรงนี้ใช่ไหม แล้วก็แควกแควกมันออกมา รู้จักแควกแควกไหมนะคะ แล้วก็ปัดให้คิ้วมันดุ้งๆอย่างนี้ได้เลยค่ะทุกคน เลิศนะมาเสร็จแล้ว แต่งหน้าไม่เป็นก็ได้แค่นี้ทุกคนเห็นอะไรน่าซื้อก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ finish look ของเรา ไปหาหมอนะคะ